ข้าวพวงทวีนะครับ
รวงเน้นๆเลยนะคะนี่
ใช่เนี่ยเม็ดใสๆนะครับเนี่ยดูได้เลยเนี่ยครับ ออกรวงแน่นแล้วนะครับ
นี่ค่ะ นี่คือผลงานของเทอร์โบนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของพี่สุขุมนะคะซึ่งอยู่ที่ชุมแสงสงครามอำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาเห็นข้าวนะคะตอนนี้ออกรวงสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็ข้าวดีดได้หายไปเกือบหมดแล้วนะคะหลังจากที่ได้หมักสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวของเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมข้าวกันเลยนะคะงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวออกรวงงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคู่หูเกษตรกันนะคะ สวัสดีค่ะลุงตี
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำแปลงนาของพี่สุขุมนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับตั้งแต่รถเราจอดนะครับไปยันต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็อ้อมมานี่เลย อ้อมมาจนถึงต้นไม้ต้นนี้15ไร่นะครับแปลงนี้ที่ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าว
ใช้เทอร์โบ
ใช้เทอร์โบนะครับ คือทีแรกก็ข้าวดีดประมาณ 7-80% ดูนะครับหลังจากที่เราหมักลงไปตอนนี้ข้าวออกรวงสวยงามสลัดเกสรแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูข้าวดีดนะครับเหลือน้อยมากเลยนะครับ
เหลือน้อยมากสัก 10% ได้เนาะลุง
ใช่ประมาณ 10% ครับแล้วดูรวงข้าวนะครับเนี่ย
นี่ค่ะ
รวงข้าวข้าวพวงทวีนะครับ
รวงเน้นๆเลยนะคะนี่
ใช่เนี่ยเม็ดใสๆนะครับเนี่ยดูได้เลยเนี่ยครับ ออกรวงแน่นแล้วนะครับ
นี่ค่ะ นี่คือผลงานของเทอร์โบนะคะ
ครับดู
ย่อยสลายฟางข้าวย่อยเมล็ดข้าวดีด
ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสัก 10% ครับที่เหลืออยู่
ใช่ จากข้าวดีดเยอะมาก
ใช่
ผลผลิตตกต่ำนะคะ
ครับ
นี่ใช้ครั้งแรกนะคะทุกคน
ใช่อันนี้ครั้งแรก
จะได้อย่างนี้เลยค่ะ
นี่ข้าวก็เริ่ม เหลืองแล้วเริ่มเข้าเม็ดแล้วครับ
ดูแต่ละรวงนะคะนี่
รวงสวยๆเม็ดใสนะครับ
รวงสวยๆเลยแล้วใบธงยังสวยอยู่เลยเนาะ
ใช่แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนนะครับ ใบแข็งใบสะอาด นี่ครับคือผลงานของการหมักจุลินทรีย์ของเรานะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ใช่ ใช้สินค้าของเราทั้งหมดเลย
ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงทดลองของเรานะคะทุกคน ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ วันนี้มาเห็นข้าวแล้วชื่นใจ
ครับ นี่ครับลองเดินดูนะครับ
เดี๋ยวพา นี่ค่ะสองฝั่งเลย
ใช่เนี่ยครับยันต้นไม้เลยครับเนี่ยทั้งหมดเลย15ไร่
นี่ก็ถือว่า งามมาก ซึ่งเจ้าของก็ดีใจมากเลยเนาะที่เจอข้าวงามขนาดนี้
ใช่ พอดีวันนี้ เจ้าของไปดูแลคนไข้ไม่ได้มา
<laughs>
ลงแปลงด้วย ก็ดูรวงก็โอเคนะครับรวงง้อมสวยดีนะครับน้ำหนัก
ค่ะ นี่ค่ะดูใกล้ๆชัดๆกันเลย สังเกตข้าวดีดที่อยู่สูงๆนี่นะคะ เหลือน้อยมาก
เหลือน้อยมากครับน้อยมาก
ค่ะทุกคนนี่ค่ะ น่าจะสัก 10% ได้เนาะ
ครับประมาณ 10%
นี่ค่ะ
คืออันนี้ก็ไม่น่ากลัวครับเดี๋ยวเราก็ทำไปเราก็หมักไป
เดี๋ยวเกี่ยวรอบนี้แล้วก็ได้หมักย่อยสลาย
ใช่
กำจัดข้าวดีดอีก
ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับคือให้ทำทุกรุ่นนะครับเราอย่าไปไว้วางใจว่ารุ่นนี้น้อยแล้วเราไม่ทำแต่เนี่ยจำนวนรวงเนี่ยรวงประมาณ100เกือบ200เมล็ดนะครับเขาก็ไปขึ้นอีก เกือบ200ต้นนะครับแล้วก็ที่หมักอยู่ในดิน ที่จุลินทรีย์เราอาจจะยังย่อยไม่หมดเมื่อรอบที่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราพรวนขึ้นมาตีดินขึ้นมาเขาอาจจะขึ้นมาอีกหรืออาจจะติดมาจากรถเกี่ยวแล้วอาจจะกลายพันธุ์จากพันธุ์ข้าว
มีหลายสาเหตุ
มันมีหลายสาเหตุนะครับ บางทีแปลงเราเนี่ยครับเป็นข้าวที่สวยงามเลย ไม่มีข้าวดีดเลยแต่เราเก็บของเราไว้ทำพันธุ์แต่บังเอิญข้างนามีข้าวดีดนะครับ เกิดจากการผสมเกสรกันก็มีการกลายพันธุ์เป็นข้าวดีดได้นะครับถ้าเราไว้ทำพันธุ์ อันนี้มันมีหลายสาเหตุนะครับว่าทำไมข้าวดีดเราไม่ยอมหมดไปจากแปลงนาเพราะมันมาด้วยหลายสาเหตุนะครับ
แล้วผลดีจากการที่เราหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายเทอร์โบเนี่ยได้ผลดียังไงมั่งคะลุง
คือก็มันได้ช่วยฟื้นฟูสภาพดินเราชำระล้างสารเคมีสารพิษที่เราใช้ยาฆ่าหญ้ากันมานานๆที่มีหญ้าขึ้นปุ๊บเราก็ยาฉีกแต่ว่าจุลินทรีย์ของเราเนี่ยสามารถช่วยปรับโครงสร้างดินเพิ่มไนโตรเจนในดินแล้วก็ปัญหาเรื่องแก้ไขเน่าข้าวขึ้นมาเหลืองเป็นหย่อมๆตรงนั้นก็จะหายไป
ข้าวไม่กินปุ๋ย
ใช่ใส่ปุ๋ยมาก็ปุ๊บก็จะเขียวสม่ำเสมอเลยไม่มีตรงไหนเหลืองตรงไหนเขียวครับจะสม่ำเสมอ แล้วการออกรวงก็คือเวลาก้มปุ๊บก็จะก้มอย่างเงี้ยครับเนี่ยก้มเหมือนกันหมดเลย
นี่ค่ะงามมากๆเลยค่ะ
ครับอันนี้คือผลดีจากการใช้พวกจุลินทรีย์ครับ
อย่างนี้เราก็หมักได้ทุกรอบนะคะ
ใช่ครับคือเราหมักได้ทุกรอบเลยคือการฟื้นฟูสภาพดินแล้วก็ช่วยชำระล้างสารพิษแล้วก็ดึงปุ๋ยเคมีที่ตกค้างนานๆนะครับดึงขึ้นมาให้ต้นข้าวเราได้กินแล้วก็เราก็จะประหยัด
ก็จะช่วย ใช่ ก็ช่วย ลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วย
ใช่จะประหยัดปุ๋ยลงไปอีก
นี่นะคะ
แทนที่เราใส่ปุ๋ยเยอะก็น้อยเพราะว่า
ใช่ก็ลดต้นทุน
แล้วก็ ฟางข้าวนะครับพยายามเอาไว้ ครับคือการเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับบางคนเกี่ยวข้าวปุ๊บ2 วันหรือวันเดียวเผาฟางเลยเนี่ย แล้วผมไปแนะนำโทรมาหาผมแนะนำบอกว่าให้ล่อข้าวดีดนะครับ ให้เอาฟางเก็บไว้บางคนเผาฟางไปแล้ว ตอนนี้พอเผาฟางไปแล้วพอขึ้นน้ำมาแช่เนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ดข้าวดีดจะน้อยลงนะครับเพราะ โดนไฟลวกแล้วก็โดนขี้เถ้านะครับขี้เถ้าที่เป็นแก๊สเนี่ย
ค่ะ
หมกอยู่เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อย แล้วพอล่อ แล้วก็ไม่ได้เอาพวกจุลินทรีย์ของเราไปหมัก
ค่ะ
ก็ทำเทือกหวานทำไมล่อขึ้นมาตั้งเยอะทำไมหว่านข้าวไปทำไมยังถึงเยอะอีกเพราะว่าเขางอกขึ้นไม่หมดนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นคือเราต้อง ล่อด้วยต้องหมักด้วยจุลินทรีย์ด้วย
ค่ะ
เพราะมันหมักหมมอยู่ใต้ดินยังไงต้องขึ้นมาย่อยให้หมดนะครับ
คือเมล็ดข้าวดีดที่ฝังอยู่ใต้ดิน
ใช่ที่ฝังอยู่ก่อนหน้าเราปี2ปีนะครับจาก
อืม
รุ่นละถัง2ถังมันหมักหมมมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็การเผานะครับพยายามเก็บไว้ทั้งฟางจะดีฝ่าได้ปุ๋ยด้วยแล้วก็การงอกของเมล็ดข้าวดีดก็เยอะขึ้นด้วย
อืมอันนี้มีประโยชน์มากเลยเนาะ
ใช่ฟางในนาเรานะครับเท่ากับปุ๋ยเป็นตันๆเลยนะครับ
ใช่ ปุ๋ยอย่างดีให้เราเลย
ใช่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้เราอย่างดีเลยถ้าเราหมักฟางลงไป
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะเราจะมีคลิปดีๆสาระดีๆมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ